สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่เหมียวแม่น้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวมีสูตรดีๆมาแนะนำนะคะ ในการดูแลสุขภาพผิวหน้าค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ออกไปข้างนอกเจอแสงแดดนะคะ เจอมลภาวะทำให้หน้าเราแห้งนะคะ หยาบกร้านไม่ขาวกระจ่างใส แม่เหมียวมีสูตรนะคะมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะวัตถุดิบที่แม่เหมียวใช้นะคะ ก็คือมีสองอย่างนะคะ ก็คือโยเกิร์ตรสธรรมชาติ แล้วก็ผงขมิ้นค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ผงขมิ้นชันนะคะ คุณสมบัตินะคะ ช่วยลดความมันบนใบหน้านะคะ ทำให้หน้านวลเนียนน่าสัมผัส ลดสิว ลดฝ้านะคะ ลดผื่นคัน ลดจุดด่างดำนะคะ กระชับรูขุมขนค่ะ โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตช่วยในการดูดซับสารพิษออกจากรูขุมขนนะคะ ช่วยลดความมันบนใบหน้าค่ะ เพื่อคงความชุ่มชื่นให้แก่ผิวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาผสมนะคะสองอย่างนี้เข้ากันให้เข้ากันนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะคนส่วนผสมนะคะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ ให้เข้าเข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพอกทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ล้างทำความสะอาดหน้าแล้ว เดี๋ยวเรามาพอกหน้ากันเลยค่ะเว้นบริเวณรอบดวงตาไว้นะคะ เราพอกทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ พอกทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แม่เหมียวก็ไปล้างออก หน้าก็ดูขาวกระจ่างใสนะคะ สูตรนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือลดความมันบนใบหน้าทำให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสนะคะ ลดริ้วรอยที่แก่ก่อนวัยอันควรนะคะ สูตรนี้นะคะทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ